สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้มีทั้ง ACL Elite หรือว่า AFC Champions League Elite นะครับ แล้วก็ AFC Champions League 2 มาฝากกันเต็มอิ่มเลยสำหรับวันนี้คู่แรกไปดูนะครับ 17 นาฬิกาก็จะเป็น ACL Elite หรือว่า AFC Champions League Elite นะครับ ก็คือ ชิงแชมป์ถ้วยเอเชียที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คู่แรกจะเป็นโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับจากญี่ปุ่นเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้เซินหัวจากจีนเตะกันในเวลา 17 นาฬิกานะครับ เจ้าถิ่นโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส 6 นัดชนะ 4 เสมอ 1 มี 13 แต้มนะครับยิงมากที่สุดในลีกสถิติดีมากๆนะยิงไปถึง 20 ประตูจากการลงเล่น 6 นัดนะครับค่าเฉลี่ยก็นัดละ 2 ประตูขึ้นไป ช่วงนี้อยู่ในช่วงปิดฤดูกาลนะหลังจบที่ 9 ของเจลีกถ้วยนี้เนี่ยผลงานล่าสุดคือบุกชนะเซนทรัลโค้ชมาริเนอร์ไปถึง 4-0 นะครับเกมนี้จะมาในระบบ 4-3-3 นะผู้รักษาประตูเป็นฮิโรกิ อิคุระนะครับแนวรับก็มีเคนมัตสึบุระมีทาคุมิคามิชิมะนะครับมี ไทคิววาตานาเบะนะครับแล้วก็คาซุนะนากาโนะในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นริคุยามาเนะนะครับจุนอามาโนะเรียวมิยาชิส่วนแนวรุกเป็นยานอาเดสันโลเปสแล้วก็เคนตะอินุอินะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนจากจีนกันบ้าง เซี่ยงไฮ้เซินหัวรองแชมป์ลีกจากจีนในฤดูกาลที่ผ่านมาก็อยู่ในช่วงปิดฤดูกาลเช่นเดียวกันแต่ล่าสุดเพิ่งลงเตะฟุตบอลซุปเปอร์คัพนะครับเจอกับคู่แค้นตลอดกาลอย่าง เซี่ยงไฮ้พอร์ตแล้วก็สามารถชนะไปได้3-2 ถ้วยนี้เนี่ยผลงานพวกเขาก็ 6 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 มี 7 แต้มนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้อุลซานฮุนไดไป1-2 เกมนี้จะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเบายาซวงนะครับแนวรับก็มีวิลเลียนมานาฟานะครับมีเจียงเชนหลงนะครับซูเชนเจียนะครับชานซินจี้นะครับแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นหยางหัวหยูอามาดูนะครับมีอูซีแล้วก็เจ้าแท็กเซียล่าในขณะที่แนวรุกจะเป็นซาโลมิเนโรนะครับรวมไปถึงอังเดรุยนะครับศูนย์หน้าชาวบราซิลทั้งคู่จับคู่กันนะคู่นี้สถิติก็ไม่เคยเจอกันนะครับหน้าเสือของเกมนี้เขาให้เจ้าถิ่นอย่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสบังคับชนะ1ประตูขึ้นไปคือเสมอไม่ได้นะครับณเวลานี้เนี่ยก็คือ1ประตูเนี่ยเฮนิด1นะต้อง2ถึงจะเฮเต็มสำหรับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสแต่ชนะก็เฮแล้ว ผมมองว่าความได้เปรียบในการเล่นบ้านของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสดูจะได้เปรียบอยู่นะแม้ว่าเกมล่าสุดเซี่ยงไฮ้เซินหัวจะผลงานดีแต่ ผมว่าในบ้านทีมจากญี่ปุ่นค่อนข้างจะเคี่ยวและสุดท้ายโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสจะเฉือนชนะไปได้อย่างน้อยๆ1ประตูนะครับ คู่ถัดมา 19 นาฬิกาครับจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทยเจอกับอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ คู่นี้ทำการแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มตรงนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงเพิ่งผ่านเข้ารอบ 2 ของฟุตบอลอาเซียนคัพนะก็คือรอบรองนะครับในรายการนี้ผลงานพวกเขา 6 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 มี 8 แต้ม ก็ทำสถิติยิงน้อยที่สุดในกลุ่มนี้นะฮะก็ยิงไปแค่ 3 ประตู แต่ก็เสียไปแค่9 ประตูเท่านั้น เกมล่าสุดของพวกเขาคือบุกเสมอยะโฮดารุตักซิมจากมาเลเซีย 0-0 นะครับ เกมนี้คาดว่าจะจัดหนักจัดเต็มแน่ๆนะครับผู้รักษาประตูเป็นนิวเทดิกที่เหลือมีดิรอนสคูคิมมินฮยอก เคนเนตดูเกานะครับ เคอร์ติสกูดสัสลักไหประโคน โกรันเคาซิส พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับ ลูคัสคริสปิน บิโซลี่ แล้วก็สุภชัยใจเด็ด มาดูทีมเยือนกันบ้างครับ อุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ก็เป็นแชมป์เคลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ อยู่ในช่วงการเตรียมทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ถ้วยนี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ 6 นัดชนะ 1 แพ้ 5 ยิงได้ 3 เสียไปถึง 14 ประตู ล่าสุดก็บุกชนะเซี่ยงไฮ้เซินหัวไป 2-1 เกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นโจฮยองบู แนวรับมีคังมินบู คิมยองวอนนะครับ ซิมซังมิน กวางซุปโฮนะครับ มิดฟิลด์จะเป็นมาเตอุซาเลส โกซุงบอม แล้วก็กุสตาฟลุกวิลสัน ในขณะที่แนวรุกเป็นลีชุนยอง ยาโกลิเบโล แล้วก็จางซียองนะครับ การพบกันของคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ เกมนี้น่าเสือให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่ง ผมมองว่ามันคู่คี่สูสีนะ แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นในบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยามที่เล่นในบ้านโดยเฉพาะถ้วยเอเชียมักจะทำผลงานได้ดี เกมนี้เชียร์ไปที่ปราสาทสายฟ้าเจ้าถิ่นละกัน ผมว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอเจ็บนิดหนึ่งก็ต้องยอมนะครับ เปอร์เซ็นต์ชนะมันมีมากกว่านะ ทีนี้มาดูกันที่ ACL 2 กันบ้าง คู่แรก 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงนะครับ ก็เป็นรอบน็อกเอาท์นัดแรกนะ เล่นกัน 2 นัดเย่าเยือนนะครับสำหรับ ACL 2 ในรอบนี้ เอามาดูคู่แรกอะอย่างที่บอกไปซิดนีย์ FC ครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงคอกจากไทยซิดนีย์ FC จากออสเตรเลียผ่านเข้ารอบมาด้วยฐานะรองแชมป์กลุ่ม E นะ 6 นัดชนะ 4 แพ้ 2 ส่วนผลงานในลีกล่าสุด 5 เกมหลังเนี่ยมีชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ไม่ค่อยดีนะผลงานช่วงหลังของ ซิดนีย์ FC นะครับเกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นฮาริสันเมอร์เลสนะครับแนวรับก็มีโอเรลคิงมีไคชอนะครับซาซาเดเจซูสแล้วก็เรยานแกรนท์มิดฟิลด์จะเป็นวาตารุคามิโจนะครับมี ทางด้านของอาเรียนซาเกซิสนะครับเตียโก้ควินตันแล้วก็ ใจเดนคูชาสกี้นะครับในขณะที่แนวรุกก็จะเป็นพวกเอนัสฮัวคิมนะครับพลาติกคิมิมาล่าศูนย์หน้าชาวโปแลนด์นะครับ มาดูทีมเยือนกันบ้างครับทรูแบงคอกจากประเทศไทยของเราทีมเยือนจากไทยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม G นะครับ6นัดชนะ4เสมอ1แพ้1ไม่แพ้ใครในทุกถ้วยทุกรายการมา8นัดติดแล้วนะแบ่งเป็นชนะ6เสมอ2ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแม้เกมล่าสุดเกือบโดนระยองไปเหมือนกันแต่ก็กลับมาเสมอได้นะครับเกมนี้จัดเต็มเหมือนกันผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหมแนวรับก็มีเอเวอร์ตันสุพันธ์ทองสงนะครับนิติพงษ์เสลานนท์ปนมาอาหารมิดฟิลด์คาดว่าจะเป็นลูก้าอัลซิสนะครับมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์ในขณะที่แนวรุกก็จะเป็นมามูดเอ็ดซิปโควิดแล้วก็มูเซนอัลกัสซานี การพบกันคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันหน้าเสือห้อยเจ้าถิ่นครับซิดนีย์ FC ณเวลานี้เป็นต่อบังคับชนะ1ประตูขึ้นไปคือเสมอไม่ได้นะครับตอนนี้1ประตูเนี่ย รู้สึกว่าจะเชียร์ฟรีนะสำหรับซิดนีย์ FC ก็มันไม่ได้ง่ายนะสำหรับซิดนีย์ FC ในการที่เจอกับ True Bangkok เพราะช่วงหลัง True Bangkok ก็ผลงานดีผมว่าคู่นี้มีสิทธิ์ที่จะเสมอแล้ว Bangkok ก็กลับไปเอาที่บ้านเกมนี้คือไปเน้นเอาเสมออย่างเดียวก็พอครับเกมนี้สำหรับ True Bangkok เพราะว่าบอล2นัดผมชอบทีมเยือนแข้งเทพ True Bangkok นะครับสรุปวันนี้ครับ ACL Elite ก็ คู่แรกเนี่ยเชียร์ไปที่โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสละกันผมว่าชนะได้แน่ๆ1ประตูนะครับส่วนคู่2เนี่ยบุรีรัมย์ก็น่าเชียร์นะผมว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอก็เจ็บนิดนึงนะผมก็ยังคงชอบบุรีรัมย์นะเล่นในบ้านเล่นดีนะครับถ้าจัดเต็มต้องจัดเต็มอยู่แล้วแหละวันนี้ ส่วน ACL 2เนี่ยคู่แรกเชียร์ไปที่ True Bangkok ละกันผมมองว่ามันมีมุมเสมอนะครับหรือแพ้เต็มที่ก็ไม่เกิน1ประตู อ่ะนี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ของกระแสไทยลีกของเรานะครับท่านไหนที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมหรือว่ายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันต้องการเรื่องพูดคุยเรื่องของฟุตบอลนะครับก็ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่ @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้านะครับ @ไทย33เป็นภาษาอังกฤษครับ